สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้มีมีดหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามมาให้รับชมนะ จริงๆคลิปนี้ว่าจะลงพรุ่งนี้ช่วงเช้าๆเหมือนที่เคยทำนะครับ แต่ปรากฏว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอ้ำต้องเดินทางตั้งแต่ตี 5นะครับ มีธุระด่วนที่ต่างจังหวัดเนาะ ก็เลยคิดว่าคงไม่ได้ลงแน่ๆนะครับ ก็เลยวันนี้ขออนุญาตลงไปเลย 3 เล่ม 3 คลิปนะครับ โดยเล่มนี้คือมีดควาญช้างหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับทุกคน เพิ่งจะได้มาวันนี้แหละครับ ได้มาพร้อมกันกับมีดควาญช้างหลวงพ่อเดิมที่เพิ่งลงไปนะ ความยาวด้ามรวมฝักเขาจะอยู่ที่ 18 นิ้วกว่าๆนะครับ เกือบ 19 นิ้ว เฉพาะใบเนี่ยจะอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ เป็นมีดที่เล่มใหญ่สวยงาม แล้วก็รีวิวเนี่ยค่อนข้างยาก ประกอบกับตอนนี้เนี่ยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แล้วก็แสงไม่ค่อยมีเลย ก็ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม แต่อ้ำต้องรีบไลฟ์ก่อนนะครับ เพราะว่าจะไม่มีเวลาแล้วนะ ด้ามไม้ฝักไม้สวยงามมาก เล่มนี้เป็นควาญช้างของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ทุกคน ด้ามเขาเนี่ยจะสลักด้วยไม้เป็นไม้นะครับทำมาจากไม้แล้วก็สลักเป็นรูปพระฤาษีเก่าแก่สวยงามมากนะครับ สลักออกมาได้สวยมากเลย ช่างเนี่ยมีฝีมือดีมากๆ เล่มจริงสวยกว่าในคลิปเยอะนะครับ สวยสวยมากๆเลย เพียงแต่ว่าแสงวันนี้ไม่ค่อยมีเนาะก็เลยอาจจะมองไม่เห็นความงดงามของเขานะครับ กันนะครับทุกคนกันเนี่ยน่าจะเป็นเงินผสมกับเหล็ก แล้วก็ที่รัดฝักนะครับ อันนี้อ้ำไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตหรือว่าเป็นแผ่นเงินนะครับ ก็แล้วแต่จะพิจารณาเนาะฝักเขาก็จะมีลายรามเกียรติ์นะครับ น่าจะเป็นหนุมานหรืออะไรรามสูรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีอักขระยันต์สักไว้ตอกไว้ที่ฝักด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย มีดเล่มค่อนข้างใหญ่นะครับ การรีวิวเนี่ยอาจจะยากไปสักนิดนึง แล้วก็อาจจะเห็นกันไม่ชัด ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ด้านในก็สวยนะ ด้านในนี้ก็เป็นลายคล้ายๆข้างนอกครับ เป็นลายเหมือนรามเกียรติ์นะน่าจะเป็นหนุมานหรือเปล่า นี่นะครับ ก็เป็นควาญช้างของหลวงพ่อกวยนะครับ มีอักขระยันต์สลักไว้ตอกไว้สวยงามชัดเจนมากๆนะครับ มีดควาญช้างหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามนะ ใครชอบนะครับ โทรมาสอบถามราคากันได้เลยนะครับ หรืออยากจะได้รูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็พร้อมส่งให้นะครับที่ไลน์นะ สวยมากเลยครับทุกคนสวยมากๆ สวยจริงๆ ลายลึกตอกชัดเจนนะครับ จริงๆเนี่ย เล่มจริงเขาเนี่ยสวยกว่าในคลิปเยอะนะครับ ทุกคนดูใบมีดสิครับเงาสวยมากเหล็ก เป็นเหล็กคุณภาพดีนะเงาวิบวิบเหมือนมีประกายทองทองอยู่ด้วย เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความสำเร็จนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มีดสวยมีดแท้แท้ตาเปล่าดีทุกเล่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ การเข้ากั่นเข้าฝักของเขานะครับหรือบางคนจะเรียกว่าบริเวณคลั่งนะ ก็สวยงามเก่าแก่นะครับ ใครที่เป็นสายหลวงพ่อกวย เล่มนี้ก็ขอแนะนำนะครับ พรุ่งนี้คงไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเดินทางแต่เช้านะใครที่ รอคลิปอยู่ก็วันนี้อ้ำลงให้3คลิปเลยนะ ก็มารับชมกันได้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโหนี่ ด้ามจับเป็นลายพระฤาษีนี่มีมิติมากเลยนะทุกคนเหมือนมีชีวิตเลยแกะออกมาได้สวยมากนะครับ มีใครชอบเหมือนอ้ำไหมเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ ชอบสนใจยังไงก็โทรติดต่อสอบถามกันมาได้เลยครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมยินดี ให้คำปรึกษายินดีให้รายละเอียดแล้วก็ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยความเต็มใจนะครับ มีเล่มใหญ่มาก แล้วก็สวยงามมากด้วย เพราะฉะนั้น การถ่ายให้เห็นทุกช็อตทุกมุมชัดๆเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ แล้วก็แสงเขาก็น้อยแล้วด้วยยังไงถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับอยากทราบราคาแล้วก็รายละเอียดของมีด ก็เดี๋ยวโทรมาสอบถามกันจะดีที่สุดนะครับสันหนาใหญ่ดีมากด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามมาได้ที่ ใต้คอมเมนต์นะครับถ้ามีเวลาหรือถ้าเห็นเนี่ยก็จะมาตอบกลับให้แต่ถ้าหาก ไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า YouTube เขาไม่ค่อยแจ้งเตือนเนาะ แล้วก็การถามราคานะครับ แนะนำว่าให้ไลน์มาหรือโทรมาดีกว่าเพราะว่า หนึ่งเลยเราจะได้เรื่องความเป็นส่วนตัวแล้วก็อันดับที่2เราจะ ได้ส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้กันได้นะครับผมจะได้ส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้คุณได้นะ จะได้เป็นการช่วยประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ